โอเคครับ เรากลับมาต่อกันที่ขั้นตอน Cruise and Descent นะครับ ก็ในขั้นตอน Cruise ซึ่งจะไม่มีอะไรมากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งกัปตันก็จะมีนักบินก็จะมีหน้าที่มอนิเตอร์เครื่องต่างๆนะครับ คอยดูความผิดปกติของเครื่อง แล้วก็ คอยจดการใช้น้ำมันของเครื่องอะไรต่างๆไปนะครับ ใน Cruise Altitude จะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ซึ่งก็จะเป็นการ prepare for descent นะครับ ตอนนี้เราก็จะเหลือระยะทางอีกประมาณ 20 กว่า nautical mile นะครับ กว่าจะ descent ผมก็จะกด auto brake เป็น low นะครับ แล้วก็จะปรับ altitude control knob จริงๆต้องปรับไป below ก่อนนะครับที่ 26,000 แล้วก็ไล่ลำดับลงไปที่ ค่อยๆไล่ลงไปตามที่ ADC สั่งหรือตามเหมาะสมนะครับ แต่อันนี้ผมจะปรับไปที่ minimum ของตัว Final Approach Fix เลยนะครับ ของที่เชียงใหม่ ซึ่งจะอยู่ที่ 3,500 นะครับ ผมก็จะใส่ที่ 3,500 ฟีต เมื่อเครื่องบินถึงจุด Top of Descent แล้วครับ ก็คือจุด สีขาวๆ ลูกศรสีขาวๆที่เคอร์เซอร์เมาส์ผมชี้อยู่ตรงหน้าจอนะครับ ให้เราทำการกดปุ่ม Altitude Control Action นะครับ โดยการคลิกซ้ายเพื่อให้ตัวเครื่อง เริ่มทำการ descent และลดระดับลงไป ที่สนามบินปลายทางนะครับ ตอนนี้ผมก็จะรอให้เครื่องบินเข้าถึงจุด Top of Descent ก่อนนะครับ ซึ่งคาดว่าผมน่าจะใช้เวลาอีกประมาณสักครู่นะครับ มีจุดสังเกตก็คือ เราจะทำการลดระดับหรือกดปุ่ม Altitude Control Action ได้เมื่อไหร่ ให้ดูที่หน้าจอ PFD นะครับ จะมีตัวอักษรสีขาวขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับ เป็น Decelerative เราก็สามารถกดได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอดูพร้อมจังหวะที่ผมกดเลยนะครับ 5 nautical mile นะครับ โอเคครับ Decelerate ครับ มันก็กด Action Control มันจะมีจุดสีขาวๆขึ้นมาด้านหลังนะครับ เครื่องก็จะเริ่มทำการ decrease speed ของตัวเองลงแล้วครับ แล้วก็ลดระดับ เมื่อเครื่องลดระดับไปได้สักพักหนึ่งถึงจุดที่ประมาณ 20,000 หรือ 20,000 กว่า ผมก็จะ turn on seat belt sign นะครับ แต่กรณีนี้ผม turn on ทิ้งไว้ตลอดเลยก็ไม่มีปัญหาครับ โอเคครับสำหรับขั้นตอนระหว่าง Cruise และก็ Descent มีเพียงเท่านี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็น Final Approach and Landing นะครับ โอเคครับ ไปดูที่คลิปต่อไปกันเลย